จากปัญหาการตายของกุ้งทะเลจากกลุ่มอาการตายด่วนหรือ EMS ที่ส่งผลให้ผลผลิตกุ้งของไทยมีปริมาณลดลงและกระทบต่อปริมาณวัตถุดิบของภาคการส่งออก กรมประมงในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงได้เร่งดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหามาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
กรมประมงได้เข้าไปทำโครงการในเรื่องของรวมพลังยับยั้ง EMS ก็คือในเรื่องของการปรับระบบสุขอนามัยทั้งระบบของโรงเพาะฟักนะครับเพื่อไม่ให้มีโรคตัวนี้นะครับต่อมาเราก็มีโครงการในการเข้าไป ดูสุขอนามัยของโรงอนุบาลลูกกุ้งเนื่องจากว่าโรงอนุบาลลูกกุ้งเนี่ยเป็นช่วงรับต่อจาก โรงเพาะฟักมาอนุบาลอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงของการเลี้ยงนะครับกรมประมงก็เข้าไปดูแลในเรื่องของการถ่ายทอดฝึกอบรมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยมีความรู้ในการเลี้ยงกุ้งได้อย่างถูกวิธีแล้วก็มีการเผยแพร่นะครับในเรื่องของ สาร จุลินทรีย์ตัวหนึ่งเพื่อยับยั้งจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อโรคที่เรียกว่าปมหนึ่งนะครับขณะนี้กรมประมงก็ได้กำลัง ร่วมปรึกษาหารือกับทางภาคเอกชนผู้นำเข้าพ่อแม่กุ้งนะครับว่าเราคงจะต้องพิจารณาหาพ่อแม่กุ้งจากแหล่งใหม่ๆนะครับเข้ามาทดแทนพ่อแม่กุ้งเดิมโดยที่จะเปิดโอกาสให้เกษตรกรรายย่อยที่มีความสามารถในการที่จะเพาะฟักลูกกุ้งด้วยก็สามารถที่จะนำเข้ามาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแหล่งที่จะนำเข้ามาเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองจากกรมประมงเสียก่อนนะครับ
จากความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจึงสร้างความเชื่อมั่นได้ว่าการเลี้ยงกุ้งของไทยจะสามารถผ่านพ้นสถานการณ์โรค EMS ได้ในที่สุด